One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีธนูวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีธนูทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้วนะคะ มาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะคะก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงภาพรวมมากๆเลย อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ มีไลน์ไว้ให้แล้ว จิ๊บนะจ๊ะ 45 ทักทายเข้ามาได้นะคะ ไม่มีแอดนะคะ แล้วก็ นัดหมายเวลาดูดวงได้เลยนะคะ แล้วก็ จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้หมดแล้ว ไม่ต้องมาเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่รับคำทำนายกันไปได้เลย เดี๋ยววันนี้จะดูดวงให้กับคนโสดและคนที่มีคู่ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะอ่ะมาดูคนโสดกันก่อนเลยนะ ราศีธนู ราศีธนูคนที่เป็นโสดมาดูกันว่าโสดแบบมีคนคุย ความสัมพันธ์กับคนคุยในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ให้ระวังเลยนะ ราศีธนูเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะคะ10ดาบมาเลยค่ะ ในความสัมพันธ์ด้วยตำแหน่งความสัมพันธ์ ไพ่ใบนี้โผล่มาแปลว่าอะไรบอกเลิกแถมคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมด เดือนนี้ราศีธนูคนที่มีคนคุยอยู่ให้ระวังมีโอกาสบอกเลิก รู้สึกอกหักผิดหวังกัน มีโอกาสที่จะถูกบอกเลิก หรือบอกเลิกเขาหรือรู้สึกอกหักผิดหวัง แล้วก็สุดท้ายบอกเลิกเลยดีกว่าแบบนี้นะคะ อาการประมาณนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจกำลังสานความสัมพันธ์กันอยู่ดีๆ พัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่ดีๆ เกิดเหตุซะอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะมือที่3บุคคลที่3บุคคลอื่นที่ไม่ใช่เราสองคนเข้ามาก้าวก่ายทำให้เกิดการบอกเลิกอย่างฉับพลันทันด่วน เป็นไปได้ทั้งเราบอกเลิกเขาและเขาบอกเลิกเราทั้งที่ยังไม่ได้คบกำลังพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่แท้ๆเลยนะคะอ่ะ ราศีธนูที่มีคนคุยอยู่มาเจอคลิปนี้ให้ระวัง อย่าพาตัวเองไปถึงจุดนั้น มันมีแนวโน้มและรู้ละหมอดูเตือนละ อย่าพาตัวเองไปถึงจุดที่บอกเลิกนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะสำหรับคนโสดนะคะว่าความรักในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรบ้างพ.ศ. 2566 ค่ะสำหรับคนโสดนะคนโสดสนิทราศีธนูมีความสุขมากค่ะได้10เหรียญ ตัวตนสนใจเรื่องงานแปลว่าอะไรแปลว่าราศีธนูสนใจเรื่องซื้อรถซื้อบ้านเรื่องทำงานเรื่องทำมาหากินเรื่องเพิ่มความมั่นคงให้กับตัวเองรู้สึกว่าชีวิตตัวเองกำลังไปได้ด้วยดีเลยในเดือนพฤศจิกายนไม่อยากสนใจเรื่องความรักแต่ ความรักเข้ามาเองค่ะมีคนสนใจเยอะมีคนจีบเยอะมีคนมาขายขนมจีบเยอะมีคนทักทายเข้ามาขอคุยเยอะเยอะแบบเยอะไพ่ใบนี้คือมีคนมาเอาอกเอาใจมีคนมา take care มีคนมาดูแล เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะไพ่ใบนี้แปลว่ามีคนเข้ามาจีบเยอะมาก2ขึ้นไปจนถึง5ได้เลยหรืออาจจะมากกว่านั้นนะอาจจะมีคนที่แบบโดดเด่นขึ้นมาอย่างน้อย3อะไรแบบเนี้ยคือถือว่าเยอะเอาเป็นว่าเดือนพฤศจิกายนราศีธนูค่ะไม่ได้สนใจเรื่องความรักแต่กลายเป็นว่าความรักวิ่งเข้ามาเองนะคะส่วนความรู้สึกเป็นยังไงเหรอทุกข์ใจ คิดไม่ออกเลือกใครดีคิดไม่ออกจะคุยกับใครดีราศีธนูไม่ใช่คนที่ชอบคุยกับคนเยอะนะแต่ว่ามีเสน่ห์เอง ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องคุยเยอะๆแต่รู้สึกอยากคุยแล้วได้คนที่รักเราจริงๆแต่ว่าบังเอิญว่าเข้ามาเยอะทำให้เกิดอาการยังไงเกิดอาการเครียด เอายังไงดีเนี่ยเรื่องความรักคิดวนไปวนมาแต่เรื่องทำงานเรื่องการเงินดีมากเลยนะคะอ่ะมุ่งไปที่เรื่องของการงานกับการเงินอย่างที่ตั้งใจไว้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวคนไม่ใช่ก็ไปเองเอาแบบนี้แล้วกันงั้นมาดูกันต่อว่าแล้วคนที่เข้ามาในช่วงเนี้ยในเดือนพฤศจิกายนของราศีธนูเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างไพ่บอกแบบนี้ค่ะอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีตุลนะคนที่เข้ามาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะหรือมีแนวโน้มว่าเราจะเข้าไปคุยกับเขาอะไรประมาณนี้ อาจจะเกิดในราศีตุลแต่ถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายความยุติธรรมนักปกครองนะปกครองท้องถิ่น นายกรัฐมนตรี ในกระทรวงต่างๆรัฐมนตรีต่างๆอะไรแบบนี้นายกอบต.ได้หมดเลยอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการปกครองหรืออาจจะเกี่ยวกับกฎหมายก็เป็นไปได้ด้วยความยุติธรรมต่างๆตำรวจแบบนี้ก็ใช่เหมือนกันนะคะเขาเป็นคนที่มีเหตุผลถ้าเขาไม่ใช่อาชีพที่บอกมาไม่ใช่ราศีที่บอกมาอาจจะหมายความว่าเขาเป็นคนมีความยุติธรรมสูงเป็นคนมีเหตุผลสูงก็เป็นไปได้ด้วยเพียงแต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะอยู่ในช่วงอึดอัดของชีวิตมีปัญหาและอุปสรรคในชีวิตและกำลังคิดมากมากๆอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนดูกันเอานะว่าคนที่เข้ามามีลักษณะแบบนี้หรือเปล่าและที่สำคัญค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นเข้ามาโดยที่รู้สึกเหมือนกับพรหมลิขิตเข้ามาเหมือนบังเอิญเหวี่ยงมาเจอกันไม่น่าเจอกันแล้วทำไมเจอกันอารมณ์ประมาณนี้จะมีลักษณะประมาณเหมือนแบบว่าเอ๊ะฟ้าส่งมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันจะเข้ามาในรูปแบบนี้ลักษณะนี้นะคะ คนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับเรางั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าคนโสดราศีธนูควรทำอย่างไรบ้างในเดือนพฤศจิกายน 2566 เกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ไพ่บอกว่าราศีธนูค่ะที่เป็นโสดไพ่บอกว่าช่วงนี้เสน่ห์แรงไพ่เสน่ห์แรงขึ้นมาอีกแล้วมีคนมาเอาอกเอาใจเยอะมีคนพร้อมเปย์มีคนพร้อมดูแล มีคนแบบ อยาก take care ดูแลเลี้ยงดู ขั้นนี้เลย สนใจอย่างนั้นเลยแล้วก็ที่สำคัญค่ะไพ่แนะนำว่าคุณทำตัวคุณให้มีคุณค่าเถอะเพราะคุณเลือกได้คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากในเดือนพฤศจิกายน สิ่งที่เขามองคุณเขารู้สึกว่าคุณมีทุกอย่างพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาการศึกษาความรู้ความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างคุณเป็นคนมีค่ามาก ผู้ชายเลยลุมล้อมหรือผู้หญิงจึงต้องการมากนะคะ คุณเป็นคนมีค่าที่สุดเลยในช่วงนี้และไพ่ก็บอกว่าให้เพิ่มเติมความมีคุณค่าให้กับตัวเองให้มากๆนะ ที่สำคัญเลยแต่ยังไงก็ตามราศีธนูคุณยังเป็นคนปากจัดปากเก่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนอีกด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรเขาเหล่านั้นก็ยังอยากเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณอยู่ดีเพราะเขารู้สึกดีกับคุณมากๆมีโอกาสจะเจอคนรักเก่าหรือคนที่เก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตก็มีอีกด้วยนะคนใหม่คนเก่ามีมาหมดค่ะในเดือนพฤศจิกายนบอกได้เลยว่าถ้าคุณสนใจเรื่องทางเพศคุณมีโอกาสมีลาภทางเพศในเดือนพฤศจิกายนเพราะมันดาหน้าเข้ามาเยอะมากแต่ถ้าคุณไม่สนใจคุณสนใจความสะดวกสบายในชีวิตคนเหล่านี้เขาก็พร้อมเปย์แล้วก็พร้อมจะทุ่มเทความสะดวกสบายให้กับคุณ โคตรดีอะความรักแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะอย่างที่ไพ่บอกว่าให้ทำตัวให้มีค่านะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเลือกได้ประมาณนี้นะคะก็เป็นคำแนะนำจากไพ่ดีๆแล้วกันเนาะมีแต่เรื่องดีๆเหมือนไพ่มาอวยพรด้วยเลยนะคะสำหรับราศีธนูเดือนพฤศจิกายนขอให้ขยับไปเป็นคนมีคู่สักทีเถอะค่ะ สำหรับราศีธนูนะคะที่มีคู่แล้วมาดูกันว่าความรักในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกันในส่วนของความสัมพันธ์ก่อนเลยนะคะราศีธนูคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่คุณในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566 ไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคุณมีความขัดแย้งสูงขึ้นนะ เดือนพฤศจิกายนความขัดแย้งของคุณกับคนรักพีคสูงขึ้นมามากคิดเห็นไม่ตรงกันเลยสักเรื่องเอาเป็นว่าอย่างนี้เลยแล้วกันนะทำให้มีคนบางคนคิดมากคนบางคนก็พยายามที่จะติดต่อสื่อสารบางคนก็คิดมากไปเลยคือไม่คุณก็คู่ของคุณแหละมีคนใดคนหนึ่งคิดมากเพราะว่าความคิดเห็นไม่เคยตรงกันเลยในเดือนพฤศจิกายนทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาแต่เวลาที่ไม่ได้ทะเลาะกันคือมีความสุขมาก เอาสิ ดีสุดเลวร้ายสุดนะมันอยู่ในเดือนเดียวกันคือความคิดเห็นไม่ตรงกันเลยทะเลาะกันบ่อยตลอดเวลาในส่วนที่ไม่ได้ทะเลาะกันก็คือมีความสุขมากทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้คือดีไปหมดยกเว้นไอ้เรื่องความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วก็ทะเลาะกันตลอดเวลานี่แหละที่มันเข้ามาเป็นพิเศษในเดือนนี้ทำอะไรคิดอะไรไม่ตรงกันเลยสักอย่างกับคู่ของคุณนะคะความสัมพันธ์เป็นแบบ คือมันอยู่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์เลยนะไอ้ไพ่5ไม้เท้าเนี่ย5ไม้เท้าแปลว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันทะเลาะกันเถียงกันเพราะเหตุผลไม่เหมือนกันนะคะไม่ได้ใช้อารมณ์นะแต่คิดไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะมาดูกันต่อเจาะลึกในส่วนของความรู้สึกว่าคู่ของราศีธนูเนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะซึ่งพลังงานอาจจะสลับกันอาจจะกลายเป็นความรู้สึกของราศีธนูเองก็ได้นะคะคู่ของราศีธนูคิดแบบนี้ค่ะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันได้หมดเลยนะทัศนคติต่างๆมันดีไปหมดเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้มันเป็นไปแล้วกันเพราะมันดีมากจริงๆแต่ว่าหลายครั้งหลายคราว ราศี คู่ของราศีธนูจะรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งให้โดดเดี่ยว รู้สึกเศร้าอยู่ในใจเหมือนแอบร้องไห้คนเดียวรู้สึกเหงารู้สึกเศร้ารู้สึกโดดเดี่ยวแต่อย่างไรก็ตามคุณก็รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันก็ดีอยู่มันก็ยังมีความดีอย่างอื่นมากมายหลายอย่างทัศนคติอะไรหลายๆอย่างยังดีอยู่แต่ว่าแอบเหงาแอบเศร้าแอบอยู่คนเดียวบ่อยๆนะคะอันนี้คือความรู้สึกของคู่ของราศีธนูนะ งั้นมาดูในส่วนของราศีธนูกันบ้างว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะสำหรับราศีธนูเองในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2566 ไพ่บอกแบบนี้ ราศีธนูเองอ่ะรู้สึกว่าอยากติดต่อสื่อสารกับคนรักบ่อยๆรู้สึกอยากมีความสุขคุยแล้วอยากมีความสุขอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จกับคู่รักทำอะไรก็ตามอยากให้คู่รักร่วมยินดีรู้สึกว่าประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างอยากมีโมเมนต์ที่ไปด้วยกันแบบมีความสุขเพราะไพ่ใบนี้ The World แปลว่าการประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยราศีธนูต้องการที่จะคุยกับคู่ของคุณในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไปด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ราศีธนูค่ะรู้สึกว่า จะได้รับคำพูดดูถูกเหยียดหยาม ถากถางคำพูดที่ไม่เข้าหูไม่ถูกใจรู้สึกแย่เกี่ยวกับคำพูดทำให้อารมณ์ของราศีธนูหงุดหงิดมากๆโมโหสุดๆรู้สึกผิดหวังไม่ได้ดั่งใจต้องการจะโทรไปหรือการติดต่อสื่อสารเพื่อความสุขแต่ทุกข์กลับมาทุกทีเลยอารมณ์ประมาณนี้ หรือไม่ราศีธนูเองก็อาจจะกลายเป็นคนที่มีคำพูดคำจาดูถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนกับคู่รักเองหรือพูดจาไม่ดีเองแล้วก็หงุดหงิดใส่คู่รักเองแล้วก็ทำให้คู่รักผิดหวังเองก็เป็นไปได้นะคะไพ่มันอาจจะสลับกันนะเอาเป็นว่าการสื่อสารมีปัญหามากสำหรับราศีธนูในช่วงเดือนนี้รู้สึกแย่เกี่ยวกับการสื่อสารมากที่สุดไพ่บอกแบบนี้เลยนะเป็นไปเพราะดวงนี่เองนะเพิ่งรู้อ่ะมาต่อ <laughs> นะคะว่า มาต่อว่า ไพ่จะแนะนำอย่างไรเกี่ยวกับราศีธนูที่มีคู่แล้วนะคะว่าควรจะทำยังไงเกี่ยวกับความรักในเดือนพฤศจิกายนไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีธนูคะคุณอาจจะรู้สึกอยากจบความรัก รู้สึกว่ามันไร้สาระมันไม่ไหวแล้ว มันแย่มาก มันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรหรือมันเหมือนใครก็ตามที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตหรือเปล่า มันมาทำให้ทุกข์เนี่ยช่วงนี้ทุกข์เหลือเกินอยากจะจบมันไปสักทีหนึ่งคิดมากคิดวนไปวนมาคิดแล้วคิดอีกเกี่ยวกับความรักทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินอยากบอกเลิกจะดีไหมนะ แต่ ทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าคุณคิดถึงเขาเหลือเกินคิดถึงเขาตลอด คิดถึงเขาหรือเธอคนนั้นเหลือเกินใจหนึ่งอยากเลิกใจหนึ่งโคตรคิดถึง เอาเป็นว่าแบบนี้ เพราะฉะนั้นไพ่บอกเลย มันเป็นแค่ความรู้สึกที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ คุณเลิกกันไม่ได้หรอก เพราะคุณรักเขามากนะราศีธนู โอเค ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณค่ะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วย อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ